จำเป็นมาก มันต้องจำเป็นมากๆ ถ้าเราไม่มีการปฏิรูป เราก็จะได้ นักการเมือง ที่รวมหัวโกงกินกันเป็นขบวนการ ทุกโครงการ ทุกนโยบาย อย่างที่เห็นมา 11 ปี 12 ปีเนี่ย เตรียมการมา จนประเทศไทยเหลือแต่กระดูกแล้ว มันจำเป็นมากครับ จำเป็นมากๆเลย ต้องปฏิรูป สภาประชาชนจำเป็นต้องมีฮะ จะเป็น 9 เดือน ปี 6 เดือน หรือ 1 ปี เท่าไหร่ก็ได้ แต่ต้องมีประชาชน ที่เขาไม่ถอยเนี่ย ที่เขาไม่ยอมลาออกเนี่ย เพราะเขากลัวว่าถ้าเผื่อเขาลาออกจากรักษาการ พอสภาประชาชนเข้าไปเช็ค เสื่อที่เขานั่งอยู่กันเนี่ย ยกเสื่อขึ้นมาเนี่ย แผลมันจะเหวอะหวะเลย ไอ้ที่เขากินแล้วหมกไว้ในเสื่อเนี่ย รัฐบาลกลัวตรงนี้ ก็เลยไม่กล้าออก ไม่กล้าลา จริงๆมันไม่เกี่ยวก็บอกแล้วไงว่า ถ้าสมมุติว่าพวกคุณนั่งเครื่องบินไป นายกตายรัฐมนตรีในชุดเนี้ย312 คนเนี่ยตายหมดเลยอ่ะ แล้วประเทศไทยจะอยู่ยังไง มันไม่จำเป็น ออกไปเลย ออกไปเลยแล้วก็เข้ามา บริหารจัดการแล้วมาดูระบบการเลือกตั้งใหม่ นะฮะพูดแบบชาวบ้านให้ชาวบ้านเข้าใจด้วยนะ ให้พี่น้องเสื้อแดงเข้าใจด้วย การเลือกตั้งมีอยู่แล้ว เราต้องการมีครับ เราต้องการมีการเลือกตั้งให้เร็ว แต่ต้องการให้มีการปฏิรูปก่อน โดยสภาประชาชน ไม่นาน ไม่นานไม่นานแป๊บเดียว กล้าหน่อยดิ กล้าหน่อย เราอะที่เราฝันกันมาโดยตลอดเลยอะ โฟกัสของการเมืองไทย ที่ผ่านมามันมีอยู่3พรรคใหญ่ ซึ่งผลัดกันเป็นแชมป์ ผลัดกันเป็นแชมป์ ผลัดกันชนะ ผลัดกันเป็นแชมป์ผลัดกันเป็นชนะ คณะ เราก็ไม่ได้ว่าใครดี แต่ทุกอย่างเข้ามา ก็หานโยบายหาโครงการสร้าง หารายได้เก็บไว้สู้ คณะนี้นานหน่อยคณะนี้เป็นแชมป์หน่อยนานหน่อยคณะนี้เนี่ย มีอยู่2พรรค แต่3พรรคอีกพรรคหนึ่งอย่าลืมนะครับ ที่พรรคที่ทำให้ประเทศชาติชิบหายเสียหาย คือพรรคที่ไม่เคยยอมเป็นฝ่ายค้าน ไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรอันนี้ทุเรศสิ้นดี ฉะนั้นแล้วต้องล้างไอ้ตรงนี้ก่อนล้างให้สะอาดโดยสภาประชาชน ล้างให้สะอาดแล้วก็วางมาตรการการเลือกตั้งอย่างเด็ดขาดเพื่อไม่ให้คนชั่วคนที่มีเงินผู้มีอิทธิพลเล็ดลอดเข้ามามีอำนาจ ต้องคัดเลือกคัดสรรผู้แทนที่มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงเข้ามาบริหารประเทศแล้ว นึกถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นอันดับแรก ธุรกิจไหนที่มันได้เงินได้ทองจากภาษีประชาชน มันก็ต้องเป็นธุรกิจของประเทศไม่ใช่เป็นธุรกิจของนักการเมือง